สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมคุณผู้ชมวัว พร้อมย้ายบ้านนะครับอ่า เป็นวัวบาร์มันลูกผสมครับโครงสร้างดีครับดูครับอ่า นี่ครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงครับดูครับ องศาลึงได้ครับ แข้งขาดีครับ ผสมบาร์มันเลือดร้อยไว้นะครับตอนวันที่ หกครับยังไม่ผ่านรอบครับตัวนี้ วัวอยู่บ้านละหานทรายเก่าครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ ลำตัวยาวครับเตรียมตัวได้ครับสวย ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่สิบเก้านะครับหรือว่า สี่หมื่นเก้าพัน ครับท่านใดที่สนใจก็ สอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้ครับ นี่ ออกสีนวลๆครับ ในท้องเป็นลูกที่สองนะครับ แต่ยังไม่ผ่านรอบครับ กับบาร์มันร้อยไว้ ดูท้ายสูงร้อยสี่สิบ หางยาวสวยครับตัวนี้สวยหนังหนา ผิดที่สีไม่ค่อยจะแดงครับแต่ว่าเราไปพัฒนาต่อยอดได้ครับตัวนี้อ่า หลังตรงครับเตรียมตัวสวยครับ ดูครับ ตัวนี้ไม่ติดโบสครับ แต่ ดึงสะดือได้ครับ เนื้อหนังท้ายได้ครับถ้าท้องก็อ้วนครับ อ้วนสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวให้ประกันขาถกขาถอนครับไม่มีครับ นี่ ง่ายครับเป็นวัวเชื่องครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงครับ นี่ นมสวยนมครบครับดูแข้งขากีบเท้าหน้าสวยครับอืม นี่สวยๆงามๆครับ ขาถูกขาถอนไม่มีครับตัวนี้ประกันตำหนิ ฮะ นี่ครับ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ